มันนั่งประดังไปกลาง ออกไปก็ออกไปบ่ได้ก็เจ้าก็บ่อยาก
สวัสดีพี่นี่
ไปบ่อยู่ด้วยกัน บ่ได้เด้มัน
มันล่าแล้วคุณเอาแล้ว
แม่เพนสีโคตรภูเวียงนะครับ AB จากอุดร
ไปบ่ได้
AB อุดร
เราบอกว่า
แม่เพนว่าเฝ้าศาสตร์ครับนี่
200พูดละ200จ้ามาซาดนี่
พื้นละ 200เฝ้าศาสตร์พื้นละ
ได้หาพื้นแรงมือพันหนึ่งนะ
200 พูดน่ะได้หลายก็หมอลำอีกเฝ้าศาสตร์ได้ 1,000
หาพื้นแรงมือหาพื้นละหนึ่งสองสามสี่หาพื้น
พูดน่ะหาพื้นได้1,000หรอ
พันหนึ่งแล้วพอดีมันเนี่ย
โอ้ย
ได้พันได้เสีย
บัดหมอลำเฮียหามย่อยซาซาไอ้มาข่อย
ติดหมอลำเหมือนคือเก่า
มาปั่นข่อยเฝ้าน้ำจะสองผืนเนี่ยเพียง
ติดหมอลำ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วไปผ่าน้ำ
บัดนี้เห็นผู้ล่อๆมากกับสิเหมือนเบิดอ่ะนะบัดนี้นะเงิน1,000นั่น
เดี๋ยวเอาไปสลับแรงแรง
เอ้ยอ่อนซ่อนครับ อ่อนซ่อนอ่อนซ่อน
สลับแรง อยากนอน
เบิดแอนแหลมไปแถมตัวบ้านนั่นพวก
สวัสดีแม่วันเพ็ญจากเบลเยียมนะครับปูนพี่น้องจากเบลเยียมครับนี่
มาดาม
แม่เบิ้ง
ละร้อยละร้อยสิเบิดผู้เดียวพันเนาะแม่1,000แม่ค่ะมาแถมตัวบ้านหมอลำ
ครับแม่วันเพ็ญจากเบลเยียม
เทวดาจาก
แม่นางขอเพิ่งกลับจากอิสราเอล เจ้าคือขึ้นเคียงท่าน
แล้ว
โอ้ยเว้าน้องหัวมวน
เมื่อวานนี้นี่เกือบตาย
เห็นเพิ่นอยู่เบลเยียมก็อยากไปอยู่นะเพิ่น
ไม่ได้นี่
อยากไปอยู่น้ำ
มาบ้านมาบ้านมาแต่อิสราเอล
แอนมาว่าที่เขาจะไม่ต้อง
อันนี้เว้าอีหลีคือเว้าอีเหรียญนี่
บ่อีหลีกว่า
เขาเว้าอีเหรียญพี่นึกว่ามันเจ้า
พามานี่
เจ้าแขนผ่าน
พารอดพารอดพาบุญรอด
พารอด
ของแท้ได้นี่
เออ
มันเป็นข้างหลายของมัน ของแท้
ของแท้
มาข้างเหลือง
โอ้ยอ่อนซ่อนพี่น้องในมือนี้แม่ไฟ ไล่สวนตูมือข่อยก็บ่มวนซะมือนี้แม่
บ่ใหญ่เจ้าไม่เห็นเสียงกันคนหรอก
เห็นอยู่นะแต่เห็นอยู่
เขาเห็นอยู่บ่
เห็นอยู่ตอนแรกกันเตะ
บ้านเฮาเงียบเพิ่นจมค่ะเดี๋ยวสิเงียบจักเดือนซะว่าห้วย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 
เห็นยัง
ใช่ของเรา
ตากันไล่ออกเลย
อ่านบ่ทันก็เคลียร์บัดนี้ลูกสาวบัดนี้ไสล่ะอยู่ไสล่ะน้องเย้าเอ้ย สวัสดีแม่ศรีนวลเลืองพงพันธ์นะครับ ไปแล้วลมพัดสาดไปแล้วน้องเย้า
ทำครับว่า
สวัสดีพ่อกระดามพูดจนคนตลกนะ ภาษาครับใช่ล่ะลูกสาวขออยู่ไหน
เฮ็ดโลดเฮ็ดโลดหัวของผู้อื่นพ่อ
แชร์ให้แล้วค่ะสวัสดีนะครับแม่งานฟรีปีจ้าคุณแม่ระเบียบฟรีครับ
หมายไปยัง
เจ้าอย่าเด้งไว้นั่นล่ะมันไก่สาดข่อยได้คนเดียวนะ
แม่นางสวัสดิ์นะครับแม่วันเพ็ญ ตา
ของเขา
วรารัตน์
แม่
มี วันที่27
มาน้ำเจ้าเดียวนี่ล่ะนั่นล่ะ
คอยกะสิไปจองแต่4 โมงเช้ากัน27
มากกันพอดีสี่ร้อย
27อยู่หัวตะพัน
มากกว่าเยี่ยม
น้องเยาอยู่ไหนแล้วน้องเยาไปไหนแล้ว
นี่
สดเล่าว่าอ่านแหม่พนะเอาเดี๋ยวยุใสยุตาย
ใกล้
สวัสดีแม่สีนวลนะครับแม่ทุงทอง
สาดคอยเราใกล้สาดคอยนั่งแต่
คุณ
นี่
ยัดลุง
มันเจ้าเดียวมาแล้วกัน
เนาะอยากกินเรื่องคือสิหวานอยากกินข้าวโพด
มันไหนอะเจ้า
ส่งมาให้แน่
แล้ว
เจ้าอยากกินข้าวโพด
แล้วบ้านคอยนี่ล่ะเขาบอกคนนี้
ใช่ล่ะรถข้าวโพดหรือใช่ล่ะ
เอาพ่อว่าไปแล้วไปแล้วยังเต็มอาจจะเขียนเลย
พอลูกสาวไว้ส่งไปกรุงเทพนี่มันสิบ่บูดตี
กระบูดเท่านั้นตัว
หอมแหงหอมแหงหอมแหง
ย่าว่าส่งไปกรุงเทพมัน
กินได้ก็เหม็นทนตัว
หอมแหงจ้าหอมแหงจ้า
ก็เว้าไปซะนี่เห็นเพิ่นก้นปูก็อยากกินอ้อมปู
โอ้ละอย่างละอย่าง
เห็นเพิ่น
อันปูนะว่าเป็นหยังปูบ่มีเน่า
ลูกอยู่กรุงเทพกับอยู่กรุงเทพ
ปูบ่มีเน่า
เห็นเพิ่นหมกปลาซิวก็อยากหมกปลาซิว
อยากน้องคนไทยเนาะ
หมกปลาซิว
เห็นปลาเข็งก็อยากเขาเว้าเลี้ยงปลาก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่อีก
บ่มีเน่าบ่มีเน่าหมกปลาซิว
อาหารอีสานเนาะ
โอ้ย
แม่นครับ
ถ้าหมกปลาซิวน่ะบ่มีเน่า
ต้องเสียเงินนี่
ตำบักพริกเด้อบัดนี้ตำปลาแดกบองโอ้ยไปจำแต่มันแซ่บปลาซิวนั่น
นี่ สักบาทนะ
พูดน่ะห้างเว้าห้างพูดกรุงเทพบางที
ไปนั่งมันเนี่ย
มาแล้ว
ต้องเสียเงิน
โอ้
ต้องข้างเก็บเกลนี่ ไปนั่งกันบ่
มัน นี่ตะปูอยู่ได้นี่ไปเหยียบหินมันน่ะเสีย
มันกระเสียก
สวัสดีจ้าพี่น้อง
เดี๋ยวเอาหวัดดีครับหวัดดีครับหวัดดีพี่น้องคนนี้นั่น
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเนี่ยสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
หวัดดีจ้าคุณแม่อะไรครับ
คุณแม่บุญล้ำบ่
<laughs> เห็นมาอยากหัวฟันบ่มี
แม่บุญรับ
มาฟังลำ
แม่อรุณ
โอ้คุณแม่อรุณครับ สวัสดีแม่วรารัตน์นะครับ
ของเรา
อันนั้นไม่ได้แม่
นโมบางแค ไปแล้วลูกสาวไปแล้วเอาแล้วทางคุณเอาพี่น้อง
สารแล้วดอกนาง เอา
เอาเด้อ
จิกดีๆเด้อ
เอาทั้งเหมือนอะลงเอาไปลงไปใส่สามตำ
โอ้ยตามเดียวเลย
เฮ็ดหยังนะเรียนไพ่ที่ฮานะ
มันเขาจุ่มเขาจุ่มเขา
ไฮโลไฮโลไฮโล ไฮโล
ลงตำสารจัน
เอา พื้นที่ต่ำขึ้นไปใส่พื้นที่สูงอย่างนี้หมู่6หมู่4
หมู่12
น่าเยอะ20 บาทแล้ว
หมู่11บ่เอาเด้อ
ไม่จริง
หมู่11มันบ่ดีมันอีเล่นที่งานงิ้วบัวขาวนะครับอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
มันเป็นบัวขาวคนสีดาลาย
กินอะไร
คนสีดาลายมันเป็นบัวขาวดิ มันคนละหมอง
เดี๋ยวผัดสิตีกันว่า
ถ้าไม่มีรถมาก็ขึ้นรถ
กูไปกู
รถสองแถว
จะไป
สหพันธ์
หลายหม่องใช่ปะมันก็หลายคันนะ
ไปบ่ได้แล้ว
ไปบ่ได้นะค่าขนสุดอยู่พุ่น
ไปบ่ได้
รถสุดบ่
นี่แม่คอยปวดหัวแล้ววันนี้ย่านสาดเสียแล้ววันนี้
แล้ว เฝ้าศาสตร์อยู่ไปบ่ได้แล้ว
หมอลำของต้องรอ
อันนี้แผนกเพิ่น
นั่นเด้
หน่วยอารักขาศาสตร์
ห้าเพิ่นใน1,000พอดีครับมันนี่1,000 พอดีมัน
พูดนะพี่น้องเอ้ยโอ้ย
แซ่บเลยเนาะ
สามกลมแล้ว
ยายแก่หนาวน้ำในเด้อ
ย่ายแก้หนาวน้ำเด้อว่าซั่น
ไฮโลทางกุละนาไม่ได้กุละ
ปีดอกไม้สุปีสุปีนั่น เมื่อไง เดี๋ยวมาหาว่าคนเป็นเจ้าดิจันนั่นนี่เขาคือคนเขาจับมาไม่ได้ก็บอกตำรวจแล้วบอกแล้ว
โอ้ยผู้ใดสิมาจับปูสาดซื่อๆนั่นน่ะ
นั่นละใครจะมาจับผมว่า
ไอ้เบิ่งผู้น่ะ
ทางคนเลยคน
ผู้น่ะเถียงปูสาดกันจนปากเป็นปวกแล้ว
เด็ดเด็ดบ้างดีบ่นี่บ่ คนแขน
เจวิไลใส่เจวิไลเบิ่งสาดให้น้ำในเด้อว่าซั่นใส่เจวิไล
เจวิไลเจวิไลบอล
เดี๋ยวผู้ใดคือหูจักเจ้าเดี๋ยว
จ้าค่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วเอาเดี๋ยวของเพิ่นนั่นไปหาแต่งไว้เพิ่นแน่
คุณธิดาภาสวัสดีนะครับแม่ปัน
คนเคยจ้าว่าเจ๊ปอกเจ๊วิไลว่า
คุณนิสาชน บุญทอง
นั่น
บอกว่าเจวิไลเบิ้งสา เจวิไลคุณนิสาชน เราบอกว่าเบิ้งสาในเราน้ำ
แม่นค่ะแม่นเบิดละค่ะ